ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าถิ่นกำเนิดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ รู้แต่เพียงว่าพบมากในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในแถบร้อนชื้นอย่างบ้านเรา และบางชนิดยังเป็นพืชถิ่นเดียวที่พบได้ในประเทศไทยเท่านั้น แต่คนไทยน้อยคนนักที่จะให้ความสนใจและรู้จักพืชชนิดนี้อย่างลึกซึ้ง บางก็เห็นเป็นเพียงพืชพันธุ์ที่มีรูปร่างสวยงามแปลกตา แต่ไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือความสำคัญอย่างไร จนทำให้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงใกล้จะสูญพันธุ์ไปจากป่าและแหล่งธรรมชาติในบ้านเราเต็มที ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตัวเองตกหลุมรักต้นไม้หน้าตาประหลาดอย่างต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่มารู้ตัวอีกที ผมก็หลงไหลความมหัศจรรย์ของพันไม้ชนิดนี้ จนถอนตัวไม่ขึ้นแล้ว
สาเหตุที่ผมชอบต้นมะข้าวแกงลิงเนี่ยมันเริ่มจากว่า เรารู้สึกถึงความแปลกความแตกต่างจากพืชชนิดอื่นๆนะครับตอนสมัยเด็กๆเนี่ยผมได้เรียนในเรื่องของพืชกินแมลงหรือมะข้าวมะแกงลิงเนี่ยในหนังสือแต่เราก็ไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะครับไม่เคยเห็นต้นไม้ของมันจริงๆพอหลังจากนั้นเนี่ย เมื่อผ่านเวลาไปเราโตขึ้นเนี่ยเราได้เจอต้นมะข้าวมะแกงลิงในตลาดผมก็เลยสนใจแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงแล้วก็เริ่มศึกษามันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
หลายคนคิดว่า ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นเพียงพันไม้รูปทรงสวยงามแปลกตา แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า มันคือต้นไม้ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อระบบนิเวศ
สำหรับในเรื่องของความสำคัญต่อระบบนิเวศเนี่ยผมมองว่าต้นมะข้าวแกงลิงเนี่ยเป็นหนึ่งในห่วงโซ่อาหารนะครับมันเหมือนกับสัตว์กินเนื้อชนิดหนึ่งแต่ว่ามันเป็นพืชที่กินเนื้อนะครับเพราะนั้นถ้ามันไม่มี พืชอย่างนี้อยู่ในธรรมชาตินะครับ แมลงหรือสัตว์ที่จะต้องเป็นเหยื่อของมันเนี่ยก็จะมีปริมาณมากขึ้นแล้วก็อาจจะไปรบกวนระบบนิเวศอื่นๆนะครับก็คือไปกัดกินพืชหรือต้นไม้อื่นๆรวมถึง ผลผลิตทางการเกษตรก็อาจจะโดนแมลงต่างๆเหล่านี้รบกวนได้เช่นเดียวกันนะครับในสำหรับประโยชน์กับมนุษย์เนี่ย หม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมีประโยชน์ กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะครับในตำราแพทย์แผนไทยเนี่ยมีบอกเอาไว้ว่า น้ำที่อยู่ในหม้อของหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยสามารถเอามาหยอดหูแก้หูน้ำหนวกหรือว่าหยอดตาแก้โรคตาแดงได้นะครับนอกนั้นแล้วคนทางภาคใต้นะครับโดยเฉพาะคนทางภาคใต้เนี่ย เอาหม้อข้าวหม้อแกงลิงเนี่ยมาประกอบอาหารนะครับเป็นขนมหวานไว้รับประทานยามว่างด้วยเพราะนั้นมันมีประโยชน์ทั้งต่อระบบนิเวศแล้วก็ต่อคนไทยด้วยครับ
ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นพันไม้ที่มีลักษณะพิเศษ คือมีกรวยดักแมลง ซึ่งรูปทรงคล้ายหม้อและมีฝาปิด กรวยนี้เป็นส่วนหนึ่งของใบที่ห้อยลงมา เป็นอวัยวะพิเศษที่มีไว้สำหรับจับแมลงกินเป็นอาหาร ถึงแม้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะสร้างอาหารเองได้ด้วยการสังเคราะห์แสง แต่จะแตกต่างจากพืชชนิดอื่น ตรงที่มีการดูดซึมธาตุอาหารด้วยวิธีดักจับแมลง และย่อยสลายผ่านกระบวนการทางเคมี มันสามารถปรับตัวเพื่อความอยู่รอดได้ในสภาพดินที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ หรือขาดธาตุไนโตรเจน ด้วยการกินแมลงซึ่งมีกรดอะมิโนในรูปของโปรตีนเข้าไป เมื่อกรดอะมิโนสลายตัว ก็จะให้ธาตุไนโตรเจนที่พืชต้องการครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิง เป็นตัวอย่างพืชกินแมลงที่มีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ พวกมันสามารถปรับเปลี่ยนสีสันให้สะดุดตา หรือผลิตกลิ่นและสร้างต่อมน้ำหวานเพื่อล่อแมลงให้เข้ามาติดกับดักได้ เมื่อมีแมลงหลงเข้ามา พื้นผิวด้านบนซึ่งมีขี้ผึ้งฉาบไว้ จะทำให้เหยื่อลื่นตกลงมาได้ง่าย จากนั้นก็จะถูกย่อยสลายกลายเป็นอาหารในที่สุดครับ
ที่สำคัญอยากไปดูว่าถ้ามันมีอยู่เนี่ยมันต้องมีเปลือกเก่าๆตกอยู่กับพื้นบ้าง ก็หาหลักฐานก่อนใช่ไหมถ้ามันยังพอมีเปลือกอยู่แสดงว่ามันยังไม่มันยังไม่สูญพันธุ์เดี๋ยวลงไปหาข้างล่างกันดีกว่ามั้งไปหอยมรกตเป็นพวกที่ออกหากินกลางคืน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาหอยมรกตเนี่ยนะเราต้องออกมากลางคืนเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันเป็นไงนะครับ อ๋อเจอแล้ว อ๋อนี่เกือบเกือบอเดานะเกือบเต็มวัยแล้วเนี่ย การสำรวจครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยว่าหลังจากมีการค้นพบหอยมรกตเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปี กลับมาอีกครั้งหนึ่งพบว่าหอยเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างดี แล้วเราก็พบว่ามีการแพร่พันธุ์ แล้วก็พบอยู่ในหลายพื้นที่ก็ถือว่าหอยเขาก็มีการปรับตัวให้อยู่รอดได้ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนเกาะตาชัยเนี่ยนะช่วยกันดูแลอนุรักษ์เนี่ยเขาก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าทรัพยากรชีวภาพเนี่ยคือถือฐาน ที่สำคัญของประเทศไทยเลยนะครับ
และในวันนี้ค่ะ เอจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปท่องเที่ยวประเทศที่อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยของเราค่ะ เป็นประเทศยอดฮิต มีเวลาเพียงน้อยนิด แล้วก็สามารถบินไปได้เลยนะคะ และที่นี่ก็คือฮ่องกงนั่นเองค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึง
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เราไปลองเล่นเครื่องเล่นเหล่านั้น
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์
แล้วดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรที่เราสามารถใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นตัวอธิบายได้บ้าง
จากความสนใจเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงนี้เอง ทำให้ผมได้มีโอกาสรู้จักกับมิสเตอร์ชอนเมตส์ชาวสหรัฐอเมริกา ที่มาอยู่เมืองไทยนานถึง สิบแปด ปี และมีความสนใจศึกษาหม้อข้าวหม้อแกงลิงอย่างจริงจัง จนถึงกับตั้งมูลนิธิเพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์สายพันธุ์ในเมืองไทย
เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับผม ได้เจอกับเพื่อนซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับที่เข้ามาศึกษาเรื่องหม้อข้าวหม้อแกงลิงในประเทศไทย ผมก็รู้สึกว่าในณเวลานั้นเนี่ย คนไทยไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของการศึกษาความรู้หรือการสำรวจเลย แต่คนต่างชาติซึ่งเขาไม่ใช่เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติทาง ธรรมชาติตัวนี้เนี่ยเขากลับสนใจมากกว่า นะครับผมก็เลยติดต่อเขาแล้วก็ร่วมเดินทางศึกษากับเขานะครับทุกๆปีที่เขามานะฮะเราก็ร่วมเดินทางไปตามส่วนต่างๆของประเทศไทยนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ออกไปต่างประเทศนะครับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนามแล้วก็ศึกษาเจอความหลากหลายต่างๆนะครับได้เจอพันธุ์ใหม่ๆอีกหลายๆพันธุ์
Every time I've been here in the past, there's been lots of plants in this area, but this time it looks like there's been so many poached, it's hard to find any.
อือหือ
<sighs> Where do you want to go to first to try to check?
พี่เล็กเราจะไปดูตรงไหนดีครั้งที่แล้วมานี่มันเยอะเลยนะตรงบริเวณเนี้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย หาไม่ค่อยได้อะตรงไหนที่ยังมีอยู่เยอะอยู่
ก็ ก็ที่ที่เราลงมาตะเกียจะมีร่องรอยของการขุดของชาวบ้านเขาขุดไปขาย เราก็ไม่รู้ว่าเขาลงมาเอาเมื่อไหร่ ก็
งั้นเราไปตรงไหนก่อนดี
ก็ เนี่ย ก็บริเวณนี้แหละ
ตรงนี้นะ
อ่าอ่าเนี่ยแถวแถวนี้แหละ
ไหนตรงไหนทางนี้ป่ะ
ใช่ทางนี้
Okay, ไปที่นี่ใช่ไหม
อือฮึ
Okay, let's go see.
โอเค
ไป
เฮ้ยโก
Okay.
หลังจากที่ผมได้รู้จักกับมิสเตอร์ชอน เราก็ได้ทำการลงพื้นที่สำรวจต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมากขึ้น จากเดิมที่เคยสำรวจคนเดียว ตอนนี้ก็มีเพื่อนคู่คิดที่คอยให้คำปรึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกัน
เราได้เจอโกลโบซ่าแล้วนะต่อไปเราจะไปดูไหนกันต่อครับ
ครั้งนี้เราลงพื้นที่สำรวจกันที่จังหวัดพังงาครับ โดยมีคนในพื้นที่อย่างลุงเล็กเป็นหนึ่งในทีมร่วมสำรวจกับเราด้วย การมาในวันนี้เราต้องการค้นหาสายพันธุ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่กำลังจะสูญหายไป
ในโลกนี้มีหม้อข้าวหม้อแกงลิงอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบชนิด นะครับแต่เฉพาะที่พบ ในประเทศไทยนะครับณปัจจุบันเท่าที่ มีการได้จำแนกพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับมีการตีพิมพ์แล้วเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสิบสามชนิด ตัวที่พบมากที่สุดเลยก็คือมิราบิลิสซึ่งเป็น สายพันธุ์ที่พบได้เยอะที่สุดนะครับทาง ต่างประเทศเนี่ยไกลที่สุดก็คือทางตอนใต้ของจีนนะครับทางใต้เนี่ยลงไปถึง ประเทศออสเตรเลียนะครับทางตอนเหนือนะครับในประเทศไทยเองก็พบตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดลำปาง นะครับทางภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกแล้วก็ทางภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงไปจนถึง นราธิวาสอีกชนิดหนึ่งซึ่งเป็นชนิดที่พบแห่งเดียวในประเทศไทยณปัจจุบันเท่าที่ทราบนะครับก็คือ ช้างนะครับ ชื่อของมันเนี่ยบ่งบอกว่ามันอยู่ที่เกาะช้างจังหวัดตราด นะครับนี่ก็คือเป็นพันธุ์จากทางภาคตะวันออกนะฮะและที่เหลือเกือบทั้งหมดจะอยู่ในภาคใต้นะครับตัวที่พบทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศนะครับทางภาคใต้เนี่ยนอกจากมิราบิลิสวาไรตี้มิราบิลิสแล้วจะมีแอมพูลาเรีย นะครับซึ่งพบตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงไปจนถึงประเทศมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์แล้วก็ยังมีบางชนิดซึ่งเป็นชนิดที่พบเฉพาะในประเทศไทย นะครับอยู่ในจังหวัดทางภาคใต้เริ่มตั้งแต่สุราเทนซิสนะครับณปัจจุบันเป็นชนิดที่ พบแห่งเดียวในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับแห่งเดียวในโลกด้วยนะครับซึ่ง เป็นชนิดที่ใกล้สูญพันธุ์มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากเพราะว่าเท่าที่สำรวจในปัจจุบันเนี่ยพบในพื้นที่บริเวณเดียว ซึ่งไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ถูกคุกคาม จาก การทำการเกษตรรอบข้างแล้วก็การปลูกสร้างสิ่งก่อสร้าง
หม้อข้าวหม้อแกงลิงมีหลายชนิดในประเทศไทย และบางชนิดกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไป แต่บางชนิดก็เป็นพืชถิ่นเดียวที่พบที่เดียวในประเทศไทยเท่านั้น คือถ้าหมดไปจากพื้นที่ตรงนี้ก็อาจจะไม่เหลือพืชชนิดนี้อีกเลยครับ
Nepenthes are a very interesting carnivorous plant, or a plant that eats meat. These plants have evolved over the last thirty to fifty million years to become carnivores. We believe they've done this because they're very slow growing, and in order to escape the competition of other faster growing plants, they've evolved this method of getting their nutrients from insects they catch. This allows them to grow in areas where the soils are very nutrient deficient, thereby not having so much com- competition from other plants. There's a lot of interesting developments in these plants that we don't find in almost any other plant species.
สำหรับชนิดที่พบมากในประเทศไทย คือขนงนายพราน พบได้ในที่แฉะ มีน้ำขังทั่วๆไป ขึ้นได้ง่ายในที่ชื้น จึงนิยมนำมาปลูกประดับตามสวนต่างๆ
These are Nepenthes ampullaria. This is quite an interesting species in that we believe this species is moving away from being a carnivorous plant and in towards becoming a vegetarian. Part of the reason we believe this is, as you remember, most pitchers have a lid that closes over the mouth of the pitcher to keep rainwater from diluting the pitcher fluids. But Nepenthes ampullaria, the pitcher lid is formed all the way back and is always leaving this totally exposed to rainwater. We think that this has happened because this plant has evolved from growing in the forest to a point where it catches detritus falling from the canopy and it composts that rather than trying to attract insects that it would live off of like a normal Nepenthes.
สายพันธุ์ที่หายากเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ที่เคยพบว่ามีประมาณ สองร้อย ต้น ปัจจุบันคาดว่าเหลือไม่ถึง ห้าสิบ ต้นแล้ว สาเหตุมาจากการถางทำลายป่า บ้างก็เก็บไปขาย เพราะคนในพื้นที่ยังไม่ค่อยรู้ถึงความสำคัญของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงมากนัก จึงทำให้จำนวนค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ อาจเพราะเป็นพันธุ์พืชที่สวยงามแปลกตา จึงไม่แปลกที่มันจะถูกนำออกจากป่าอยู่เรื่อยๆ จนบางชนิดเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะปริมาณการเกิดใหม่ทดแทนไม่สมดุลกับปริมาณที่ถูกนำออกไป เมื่อหม้อข้าวหม้อแกงลิงออกไปสู่สภาพแวดล้อมใหม่ มันจะไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และตายไปในที่สุดครับ เพราะความอยู่รอดยากในสภาพแวดล้อมนี้เอง ที่ทำให้ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ถูกขึ้นบัญชีว่าใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วล่ะครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มิสเตอร์ชอนเริ่มที่จะทดลองขยายพันธุ์ด้วยตัวเอง เพื่อให้ได้พันธุ์แท้ดั้งเดิม ให้ยังคงอยู่ในประเทศไทยครับ
ที่สำคัญอยากไปดูว่าถ้ามันมีอยู่เนี่ยมันต้องมีเปลือกเก่าๆตกอยู่กับพื้นบ้าง ก็หาหลักฐานก่อนใช่ไหม
อย่างนี้นะครับ
ถ้ามันยังพอมีเปลือกอยู่แสดงว่ามันยังไม่มันยังไม่สูญพันธุ์
ครับผม
เดี๋ยวลงไปหาข้างล่างกันดีกว่ามั้งไปหอยมรกตเป็นพวกที่ออกหากินกลางคืน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะหาหอยมรกตเนี่ยนะเราต้องออกมากลางคืนเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันเป็นไงนะครับอ๋อเจอแล้วอ๋อนี่เกือบเกือบอเดานะเกือบเต็มวัยแล้วเนี่ยการสำรวจครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยว่าหลังจากมีการค้นพบหอยมรกตเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปี กลับมาอีกครั้งหนึ่งพบว่าหอยเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างดี แล้วเราก็พบว่ามีการแพร่พันธุ์ แล้วก็พบอยู่ในหลายพื้นที่ก็ถือว่าหอยเขาก็มีการปรับตัวให้อยู่รอดได้ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนเกาะตาชัยเนี่ยนะช่วยกันดูแลอนุรักษ์เนี่ยเขาก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าทรัพยากรชีวภาพเนี่ยคือฐานที่สำคัญของประเทศไทยเลยนะครับ
เกาะแก้วพิสดารอันเลื่องชื่อกับวิกฤตปัญหาน้ำมันรั่วที่เป็นข่าวเกรียวกราวกันไปทั่ว ถึงวันนี้ความสวยงามยังคงอยู่ในสภาพเดิมหรือไม่ คราบน้ำมันที่เคยเป็นปัญหาจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ติดตามชมได้ในรายการสายไกด์ที่จะพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมเกาะเสม็ดกันครับ
มูลนิธิอนุรักษ์หม้อข้าวหม้อแกงลิงของมิสเตอร์ชอน อยู่ที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ที่นี่เป็นทั้งห้องทดลอง ห้องเพาะเลี้ยง และยังเป็นห้องเรียนเพื่อศึกษาและทำความรู้จักกับเจ้าต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงให้มากขึ้นด้วย
These are seeds that I planted about seven months ago, and this is a critically endangered species of Nepenthes from here in Surat Thani province. I'm transplanting the young seedlings into this tray, which is the dirt from the land where these plants originally grew up. I'm planting about a hundred and five of them to each tray. Then they will stay in these trays for about three to four months before they get transplanted to the next size. Okay, I'm gonna transplant these seedlings from the germination box into this one oh five cell tray. It can be pretty difficult to understand just how little pressure you have to use in picking up the seedling. You don't want to crush the roots. I'm gonna poke a small hole with the pencil, and then I'm gonna very gently place the entire root structure into that hole and very carefully release it without moving the plant too much, and pack some of the soil mix around the seedling so that the roots are buried and in full contact with the media. Okay, now to help the plants settle into this soil, I'm gonna lightly mist them with very fine mist, not enough to knock them over. We're just trying to get the top surface of the soil wet and the soil around the roots to settle into the hole that the plant was planted in.
การรดน้ำหม้อข้าวหม้อแกงลิงควรรดในตอนเช้าหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย การให้น้ำขึ้นอยู่กับการใช้ส่วนผสมของเครื่องปลูกของแต่ละที่ด้วย หากรดน้ำในช่วงเช้าเยอะ ช่วงเย็นอาจรดน้อยหน่อย เพียงเพิ่มความชื้นเท่านั้นก็พอครับ แสงแดดเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ส่วนใหญ่ควรจะได้รับแสงผ่านสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นานประมาณ หก ชั่วโมง แต่ก็ยังมีตัวแปรอื่นๆอีก ซึ่งผู้เลี้ยงต้องคอยสังเกตแต่ละพันธุ์ว่าชอบสภาพแวดล้อมแตกต่างกันอย่างไร บางต้นชอบแดดจัด บางต้นก็ชอบแดดอ่อน บางต้นชอบแขวน บางต้นก็ชอบวางกับพื้นครับ การเพาะเลี้ยงหม้อข้าวหม้อแกงลิงว่ายากแล้ว แต่การจะเลี้ยงต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงให้อยู่รอดได้ยิ่งยากกว่ามากครับ พวกเราพบว่าถึงแม้ขั้นตอนการเพาะเลี้ยงจะทำได้ดี แต่การค้นหาและอนุรักษ์ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ก็ยังเป็นเรื่องที่ยังน่าวิตกอยู่
Well, we work in programs of research and conservation to study these plants and learn about them, but that's not enough. We need to change attitudes, so we work in education, particularly with students in Thailand schools. We've joined forces with the National Science and Technology Development Agency, Her Royal Highness Princess Maha Chakri Sirindhorn's I C T programs, and those of Sirindhorn Science Home, to create a whole series of programs that expose students to the dangers of biodiversity loss and learn how to help solve these problems. We hope that by working with these children, we're also working to create Thailand's future scientists that will be able to solve these problems.
แม้ในหนังสือแบบเรียนวิทยาศาสตร์จะมีชื่อหม้อข้าวหม้อแกงลิง ว่าเป็นพืชที่สามารถปรับตัวให้อยู่รอดได้ในสภาพแวดล้อมที่ทุรกันดารและขาดแคลนสารอาหาร แต่น้อยคนนักที่จะเคยเห็นต้นของมันจริงๆในธรรมชาติ ทั้งที่เป็นพืชที่บอกว่ามีแพร่กระจายอยู่ทั่วไปในประเทศไทย ผู้ใหญ่บางคนจดจำได้แต่เพียงว่า สมัยเด็กๆคุณตาคุณยายมักชอบใช้ให้ไปเก็บหม้อข้าวหม้อแกงลิงมาล้างให้สะอาด แล้วนำมากรอกข้าวเหนียวใส่กะทิและน้ำตาล มานึ่งรับประทานเหมือนกับข้าวต้มมัด หากเรายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป อนาคตเด็กไทยคงรู้จักต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงแต่ในหนังสือและรูปภาพเท่านั้นครับ
I think I find these plants important because they've made an evolutionary left turn along the way. Whereas most plants just live off sunlight and the minerals in the water and the minerals in their soil, these plants took a left turn in their evolution and decided they were gonna find another way to survive. And in the process, they've survived doing that. Whereas most evolutionary experiments fail, these guys have done great for over fifty million years now. And it's only because of us human beings right now that we're losing them. So I feel like I want to try to make a difference to stop that.
ที่ผ่านมาเราได้ดำเนินโครงการร่วมกับทาง สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับจัดค่ายวิทยาศาสตร์ในจังหวัดพิษณุโลกในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ในปีนี้ เราจะดำเนินโครงการต่อไปในพื้นที่จังหวัดที่มีหม้อข้าวหม้อแกงลิงเกิดอยู่เพื่อให้เด็กๆนะครับซึ่งเป็นอนาคตของชาติเนี่ยได้ร่วมกันอนุรักษ์ แล้วก็ดูแลหม้อข้าวหม้อแกงลิงให้เป็นสมบัติของชาติต่อไปในอนาคตครับ
ผมหวังแต่เพียงว่า จุดหมายปลายทางข้างหน้าที่เราจะเดินทางไปสำรวจ เราจะได้เห็นดอกและยอดของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ที่ขึ้นสูงมาจากพงหญ้า เห็นพวกมันขึ้นอยู่บนผืนป่าในธรรมชาติจริงๆ เราคงมีโอกาสได้เห็นจำนวนประชากรของต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงที่เพิ่มขึ้น โดยไม่ถูกรบกวนทำลาย ผมหวังให้เป็นแบบนั้นจริงๆครับ